สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้นะคะจะพามาดู แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาพิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะทางร้านขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ พร้อมเป็นราคาพร้อมดันพร้อมหางนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้เป็นราคาพร้อมดันพร้อมหาง หางลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ หรือมาดูที่สาขาได้นะคะ ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ตัวนี้เป็นราคาพิเศษนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้า สี่สิบแรง ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย อ่า อยู่ที่บ้านกกเกลือนะคะ ทางไป อ่า เส้น อ่า เมืองเลย จะเป็นเส้นหลักเลยนะคะ หาไม่ยากค่ะ ตัวนี้ สี่สิบแรง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ตัวนี้ส่งให้ฟรีนะคะ เป็นราคาพร้อมดันพร้อมหาง ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ ขอบคุณนะคะ